สวัสดีเด้อจ้ามาค่ะกินกาแฟนำกันค่ะ อันเมื่อกี้พังเว้าอัดไปแล้วเด้อค่ะ กาแฟก็ยังบ่หมดถ้วยซ้ำต่อจักหน่อยเนาะค่ะเนาะอันเว้าไปแล้วเด้อค่ะเมื่อกี้ก็อันหันมาเพราะว่ากองงันกองหยุดค่ะ <laughs> เอ้ยเพราะเว้าอยู่ผู้เดียวอยู่เปล่าเปล่าเปล่าค่ะ <laughs> เลยอยากขึ้นอยากหัวเอามาค่ะกินกาแฟมันหมดถ้วยก่อนเนาะค่ะเนาะมีหมดเนาะค่ะเนาะสงสัยบ่ได้คือมันน่ะเต็มไว้ว่าเพิ่นเธอสัญญาณเอ้ยเพิ่นมองบ่เห็นเนาะค่ะเนาะมันย้อนแสงอันแสงแดดกำลังคุยเรื่องอันไฟกระพริบเพราะว่าอันหันมาเพราะว่าเอ้าคือบ่อัดเพราะว่ามีแต่สีแดงขึ้นแต่ว่าบ่อัดมันบ่ได้กดอัดเนาะค่ะเนาะอ่ะก็ว่ากันไปตามมันแต่ละมื้อว่างั้นเถอะปะมากินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan นี่มันหมดถ้วยก่อนเนาะค่ะเนาะเขาว่าพันอัดแล้วก็มันหมดพันหยุดของพันก็หยุดเลยเด้อค่ะเด้อเอ้ยเว้าเรื่องไฟกระพริบค่ะเอ้ยอันเสื้อไฟกระพริบอยู่นำเฮือนนำโต๊ะกินข้าวเอ้ยนี่เสื้อทุกปีแล้วค่ะเวลาเปิดตอนนั้นแรงๆมันก็คืออีกบรรยากาศที่ว่าสดชื่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแฟนเอ้ยพันนะว่ามักกับพันบ่มักเนาะค่ะเนาะนะว่าบ่มักก็ว่าบ่มักลางเทื่อพันก็บ่เว้าลางเทื่อพันก็บอกว่าโอ้ยอันปิดเฮาได้เฮาหุ่นห่วยเพิ่นว่าเอ้ยแล้วคิดยักหัวค่ะ <laughs> หลังมือพันก็บ่เว้าแต่บัดนี้เอ้ยก็เลยมาเปิดตอนแลงเปิดจะน้อยเลยก็ปิดออกค่ะเพราะว่าอีโตนผู้อยู่นำ <laughs> เพราะว่าโอ้ยมันกระพริบเตอคืออันเวียนหัวหมดเลยเพิ่นว่า <laughs> เอ้ยเพิ่นว่าเออมันก็อีกบรรยากาศนึงเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน <laughs> แฮงไซให้ฟังได้จ้ะเด้ออยู่ทางพี่ตอนแลงมันมันอยากมืดไวเนาะค่ะเนาะมันมืดมืดกับมืดตื้อไปเลยเด้อค่ะน้ำเหือนก็พันเปิดไฟอันที่ว่าใช้เนาะค่ะเนาะไฟมันก็เป็นอันนั้นอีกมันนี่แล้วมาอ่ะลองเอามาเซอร์ไฟกระพริบมาดูมันก็น่ะเป็นสิเหลือมันก็คืออีกบรรยากาศนึงก็ดูสดชื่นค่ะ <laughs> แต่ว่าแฟนเอ้ยเพราะว่าอันโอ้ยมันปวดหัวเพราะว่า <laughs> ก็บ่ตีเอ้ยก็เลยปิดค่ะก็ขึ้นจากหัวอยู่เด้อค่ะ <laughs> โอ้ยแดดก็จะแม่นมีแฮงมีแฮงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะสดชื่นขนาดอะค่ะอากาศดีว่างั้นเถอะปะอากาศสดชื่นแต่ว่าข้างนอกเป็นอากาศเย็นนะ